เอาละครับผมสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่หน้าตาน่ารักหน้าตาสวยหน้าตาหล่อหน้าตาตะมุตะมิคิโมจิกันทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับเจมกับช่อง Jamemy กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมนะซึ่งในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับทุกคนเราจะมาทำการรีวิวรหัสนี้ในราคาหลักพัน up ซึ่งก็คือราคา สามพัน บาทที่ผมเพิ่งไปทำการจัดมานะครับทุกคนรหัสนี้บอกเอาไว้ก่อนว่า no สปงสปอนนะครับจัดมาเองตังฉันเองนะครับคุณผู้ชมนะซึ่งรหัสนี้เนี่ยก็ไปจัดมาในราคา สามพัน บาทหรือว่าสามแบงค์เท่านะครับทุกคนและคลิปนี้ก็จะมาทำการรีวิวให้ดูกันนะครับว่า สามพัน บาทที่เจมมองว่ายังไงยังไงมันก็คุ้มเนี่ยทุกคนคิดว่าคุ้มไหมยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วฝากคอมเมนต์บอกกันตอนใต้คลิปด้วยนะครับตอนท้ายคลิปกันด้วยนะเออทุกคนซึ่งก็ต้องขอเกริ่นเอาไว้ก่อนนะครับว่ารหัสนี้เนี่ยคือตอนแรกเนี่ยเจมไม่ได้มีแผนจะไปซื้อรหัสในราคาพันบวกสักขนาดนี้นะครับทุกคนแต่เนื่องจากว่ามีพี่คนหนึ่งนะครับทำการทัก Facebook ส่วนตัวเจมนะครับทักมาว่าน้องเจมสนใจรหัสไหมพอดีพี่ต้องการใช้ตังค์นะครับพอดีว่าพี่มีด้วยต้องใช้ตังค์ด้วยเหตุผลส่วนตัวพี่แกก็ทำการส่งรูปภาพของต่างๆเกี่ยวกับรหัสนี้มานะครับทุกคนแล้วพอผมดูแล้วเนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่าของอย่างฟูอย่างเวอร์อย่างตึงนะครับทุกคนนะเพอเพอเป็นไอดีที่แบบว่าของต่างๆเนี่ยมีฟูที่สุดตั้งแต่เคยรีวิวมาด้วยนะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวทุกคนคอยดูกันนะครับซึ่งพี่แกเนี่ยใกล้ผมทำการเสนอราคาไปนะครับทุกคนจนไปจบที่ราคา สามพัน บาทนะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่า สามพัน บาทจะมีอะไรกันบ้างโอเคมาเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มรีวิวกันเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันจากเลเวลกันก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งเวลก็ตามที่เห็นกันเลยนะครับรหัสราคา สามพัน นี้ยังไงเวลก็ต้องตันและที่สำคัญรหัสนี้เงินมี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านนะครับทุกคนคือเงินเกือบตันนะครับวัยรุ่นนะฟาร์มนิดหน่อยเงินตันแน่นอนนะครับต่อมาก็จะเป็น fragment นะครับทุกคนรหัสนี้มี fragment หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับทุกคนไม่ต้องขยี้ตานะครับผมมันเงินม่วงเยอะจริงๆนะครับทุกคนคือเราไม่ต้องไปฟาร์มเงินม่วงรออัปเดตหน้าเลยนะครับเพราะว่ารหัสนี้เนี่ยเงินม่วงก็คือโคตรจะเยอะนะครับเผลอๆใช้ไม่หมดกันเลยนะครับทุกคนโอเคมาต่อมานะครับทุกคนรหัสนี้หมัดมีครบนะครับหมัดใหม่หมัดสายฟ้าหมัดอื่นๆคือรหัสนี้มีครบนะครับวัยรุ่นโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันจากค่าพลังกันก่อนนะครับรหัสนี้เล่นเป็นสายผลปีศาจนะครับอัพผลเต็มตามนี้เลยต่อมาก็จะเป็นกันที่ game pass นะครับทุกคนรหัสนี้ก็ สามพัน ยังไง game pass ก็ต้องมีครบนะครับทุกคนอ่ะก็ตั้งแต่ดอกบอสคูณสองจนถึงหาผลคือมีครบนะครับไปต่อกันที่ไอเทมนะครับทุกคนเริ่มกันจากดาบกันก่อนนะครับผมรหัสนี้มีดาบสามสิบแปดเล่มดาบแดงคือมีครบนะครับถ้าเกิดไม่รวมยูรุสามดาบเนาะดาบแดงมีครบดาบอื่นๆดาบหลักๆรหัสนี้ก็มีครบเหมือนกันนะครับแล้วที่สำคัญรหัสนี้อัปเกรดดาบทุกดาบครับทุกคนคาตานะก็ยังอัปเกรดนะครับและที่สำคัญไม่มากกว่านั้นดาบรหัสนี้ mastery ห กร้อย ทุกดาบครับทุกคนคาตานะก็หกร้อยนะครับ triple คาตานะก็หกร้อยเลนโกคุก็หกร้อยก็คือดาบทุกดาบ mastery หกร้อยกันหมดนะครับและที่ยังตึงไปกว่านั้นอีกครับทุกคนก็คือทุกดาบทุกปืนในรหัสนี้ตีบวกคัมภีร์หมดแล้วนะครับทุกคนแต่บางดาบบางปืนอาจจะไม่ได้มีแบบว่าเอฟเอฟเฟกนะครับถามว่าตีบวกคัมภีร์เนี่ยมันช่วยอะไรมันเป็นยังไงมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนโดยปกตินะครับโยรุมันจะไม่ได้มีเอ่อไอที่แบบเป็นม่วงๆนะครับทุกคนแต่พอตีบวกคัมภีร์มาแล้วมันจะเพิ่ม damage นะครับทุกคนแล้วก็โคตรลงโคตรแรงนะครับทุกคนนี่มันก็จะมี blessing ที่สวยงามนะครับแล้วก็บวก damage นะซึ่งรหัสนี้ทุกดาบทำการตีบวกคัมภีร์ไปหมดแล้วนะครับนี่อย่างเช่นสองดาบก็จะเป็นแบบสายฟงสายฟ้าประมาณนี้นะครับทุกคนอ่าประมาณนี้เอ้ยใครเข้ามากระโดดจ่องๆกันตกใจหมดนะครับแล้วก็สามดาบก็เนี่ยครับทุกคนมีสายฟงสายฟ้าตามนี้กันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปที่ปืนกันต่อนะครับทุกคนรหัสนี้นะครับทุกคนปืนมีสิบสามกระบอกนะครับทุกปืนในรหัสนี้อัปเกรดหมดแล้วแต่ว่า mastery เนี่ยมีหกร้อยก็คือมีแค่ปืนโซกิต้ากับไอ้เจ้าบาซูก้านะครับทุกคนอ่ะประมาณนี้กันเลยนะครับส่วนต่อมานะครับผมก็จะเป็นอ่า accessory นะครับทุกคนรหัสนี้มีของแดงสามชิ้นนะมี Dark Code แล้วก็ Holiday นะครับแล้วก็จะเป็นกระดองเลเวทานนะครับผมส่วนของระดับม่วงเนี่ย legendary เนี่ยก็จะเป็นแว่นตาโดฟามิงโกผ้าคลุมคาตากุรินะครับแล้วก็จะเป็นหมวกวาคิรีนะครับทุกคนอ่ะซึ่งก็ประมาณนี้กันเลยนะครับถัดมาก็จะเป็นอ่าไอ้เจ้าผลปีศาจในกล่องนะครับทุกคนรหัสนี้มีผลในกล่อง สี่สิบ ผล และสามารถเก็บผลได้สูงสุด สอง ผลนะครับทุกคนผลแดงก็ตามที่เห็นนะครับคิซึเนะมีนะครับมีสองเออมีหนึ่งผลนะแล้วก็เสือนะครับผลที่เล็กนะครับทุกคนผมแมมมอสก็ตามที่เห็นกันเลยนะครับวัยรุ่นแล้วก็ยังมีไอ้เจ้าคัมภีร์ที่หลงเหลือกันอยู่นะครับอ่ะประมาณนี้กันเลยต่อมาก็จะเป็นชิ้นส่วนนะครับทุกคนหรือว่าอุปกรณ์นะครับซึ่งรหัสนี้มีหัวใจเลเวทานเจ็ดสิบสามหัวใจซึ่งโคตรเยอะนะครับทุกคนพี่แกคงจะแบบว่าเจ้าของรหัสเก่าคงจะแบบว่าปลดล็อก skill แบบฆ่าเลเวทานนะคือฆ่าโคตรเยอะนะวัยรุ่นนะนี่คือแบบโอ้โหทุกคนอย่างตรงอย่างตึงกันเลยนะครับแล้วก็มีกระจกสามสิบเก้า Dark Fragment ก็สิบเก้านะครับทุกคนก็สภาพก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับโคตรเวอร์นะครับทุกคนนะโอเคต่อมาก็จะไปกันที่ผลปีศาจถาวรนะครับทุกคนคือรหัสนี้เนี่ยผลปีศาจถาวรเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าตึงนะครับทุกคนอาจจะไม่ได้มีทุกพงทุกผลนะก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนนะครับแต่ว่าผมดูมาคร่าวๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนโอเคมารหัสนี้ผลถาวรก็จะมีเป็นผล rocket นะครับผล spin ผล chop นะครับทุกคนผลสปริงเนาะผล bomb ผล smoke ผล spike นะครับผลไฟผล falcon ผลน้ำแข็งนะผลทรายไม่มีผล dark มีครับทุกคนผลแสงครับผลยางครับทุกคนผลแมกมาครับผลสั่นครับผลพาครับแล้วก็อ่าผลประตูครับทุกคนหรือผล portal นะครับผลสายฟ้าผลแมมมอสนะครับทุกคนโอ๊ยเดี๋ยวนะ โอ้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 โหโอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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  อ่ะน่าทุกคนเดี๋ยวค่อยไปลากค่าหัวใหม่แล้วกันนะโดนลาวาไก่ตานค่านะครับทุกคนโอเคไม่เป็นไรก็เมื่อกี้อยู่ที่ผลใช่ไหมก็ผลสปิริตก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนผลโมจิมีผลซีเร็กมีนะครับแมมมอสก็มีแล้วก็ผลเสือผลคิซึเนะมีนะครับทุกคนคือหลักๆเนี่ยผลปีศาจที่ตึงๆควรมีเนี่ยรหัสนี้มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้มีแบบผลดีๆหลายๆผลบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนแล้วก็รหัสนี้เผ่า วี สี่ tier สิบทุกเผ่าครับทุกคนแล้วก็มีเป็นที่เสกเจ้าทะเลนะครับผมอ่าฮาคิก็ วี สอง นะครับทุกคนคือมันต้องรีวิวอะไรอีกอะคือหลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งผมพูดตรงๆเลยว่าโคตรเวอร์โคตรตึงนะครับทุกคนคิดว่ารหัสนี้เนี่ยราคา สามพัน ทุกคนคิดว่าคุ้มไหมก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับทุกคนคิดว่าตึงไหมก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขอไปดูกันที่อ่าฉายากันหน่อยนะทุกคนฉายาก็น่าจะโอ้ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนผมไม่รู้ว่าฉายาไหนมันตึงไม่ตึงนะครับแต่ว่าก็มีเยอะเอาเรื่องกันเลยนะครับวัยรุ่นนะฉายานะเยอะเอาเรื่องกันเลยนะครับส่วนฮาคิสี่ก็น่าจะมีครบแหละมั้งผมคิดว่าก็น่าจะมีครบแหละทุกคนอ่ะไม่ครบนะครับขาดสองสีเนาะขาดสองสีคือสีชมพูกับสีนี้นะครับทุกคนซึ่งหลักๆคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้กันนะครับทุกคนผมอัดคลิปจบไปแล้วนะครับทุกคนผมขอบคุณทุกคนกันไปแล้วแต่ผมลืมไปว่าผมค่าหัวตกนะครับเดี๋ยวผมขอทำการมาลากค่าหัวให้มันขึ้น สามสิบ เอ็ม กันก่อนแล้วกันแล้วค่อยปิดคลิปนะครับทุกคนจริงๆเมื่อกี้ก็ไปทำการฆ่าคนมา สองสาม คนนะครับแต่ว่ายังไม่ขึ้น สามสิบ เอ็ม นะก็เดี๋ยวให้มันขึ้นในคลิปแล้วกันนะครับซึ่งมาใครเจอผมผมใส่หมดนะครับทุกคนใส่หมดนะไม่สนลูกใครนะผมบอกเลย ผมสดด้วยทุกคนผมสดอยู่ด้วยนะครับผมสดด้วยนะครับผมสดนะครับ มาเจอกับผลสายฟ้าเดี๋ยวเราขอทำการรี skill ใหม่เมื่อกี้แบบ skill ใช้มั่วนะไม่ได้ combo combo เลยนะครับเสียของหมดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาจับกันมาก่อน ไป สองทีพอคือแตกทุกคนสองทีคือแตกจริงๆอ่ะแล้วขึ้น สามสิบ เอ็ม กันแล้วนะครับคือเมื่อกี้ยังไม่ได้ combo สวยๆเลยเดี๋ยวขออีกรอบนึงได้ไหมอ่ะคืออาจจะเป็นเพราะว่า buff เรามันต่างกับ แปด เอ็ม นะครับทุกคนเรา ยี่สิบ เอ็ม เลยอ่ะโอ้ยรอบนี้พาเลยเหรอมาดิพาก็ไม่ได้กลัวนะพาก็ไม่ได้กลัวนะถ้าเกิดจะเอาจะไฟก็มานะครับเอามาทุกคน เปิดของมาแล้วเปิดของมาแล้วมาก็ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ผมก็ไม่ได้กลัวผลพานะผมเข้าหัว สามสิบ เอ็ม ไงผมเลยเปรี้ยวได้ทุกคน เฮ้ยอันนี้มันเปิด เคนค้างนะครับมาจ่อเคนกันไป จ่อเคนกันไปทุกคน จ่อเคนกันไปทุกคน เฮ้ย skill ตั้งใหญ่แต่มัน skill ไม่โดน ผลพา skill ตั้งใหญ่แต่ skill ไม่โดนนะเมื่อกี้ คือสู้กับพาเนี่ยมันค่อนข้างจะตายยากอยู่เหมือนกันนะก็ ค่อยๆปา skill ทิ้งๆขว้างๆไปแล้วกัน คืออยากจะมาลองความแรงของไอ้เจ้าแบบ Dark Blade ที่มันทำการแบบ enchant กันด้วยนะครับว่ามันจะแรงแค่ไหน ซึ่งมันก็แรงนะทุกคนสอง skill เองอะกับค่าหัว แปด เอ็ม อะทุกคน แต่ผลพาร์ทมันเลยอาจจะนานนะผลพาร์ทเนี่ย คือถ้าเกิดไม่ใช่พาก็คือแป๊บเดียวแตกนะครับทุกคน ซึ่งก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนคร่าวๆนะครับทุกคนถ้าเกิดรีวิวตรงไหนที่มันตกบกพร่องไปเนี่ยก็ขอโทษทุกคนกันด้วยนะครับแต่ว่าหลักๆน่าจะประมาณนี้กันนะครับวัยรุ่นนะซึ่งก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาล่าค่าหัวเต็มๆในรหัสนี้ทุกคนดูกันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับทุกคนช่วงนี้อาจจะยอดวิวอาจไม่ได้สูงเท่ากับเมื่อก่อนแต่ว่าก็ค่อยๆกลับมาดีขึ้นดีขึ้นนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมและเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ